ความหวังใหม่ของเกษตรกรทั่วไทย เพิ่มรายได้ เพิ่มผลผลิตด้วย MVP สารอินทรีย์ธรรมชาติ เพิ่มประสิทธิภาพดิน ช่วยให้พืชแข็งแรง เร่งผลผลิตดังใจ รายได้งอกงาม MVP ขนาดกระปุก 200 กรัม ปกติราคากระปุกละ 500 บาท แต่วันนี้ MV Mall จัดโปรโมชั่นเมื่อซื้อ MVP 2 กระปุกแถมฟรีอีก 1 กระปุกในราคาเพียง 990 บาทเท่านั้น แค่นั้นยังไม่พอ โปรโมชั่นเซ็ต MV Mall พารวยให้เกษตรกรทั่วไทย เมื่อซื้อ 3 กระปุก เราแถมฟรีอีก 2 กระปุก ในราคาเพียงแค่ 1,490 บาทเท่านั้น สินค้าจัดส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่ม มีบริการเก็บเงินปลายทาง สั่งซื้อง่ายๆ เพียงแค่ add ไลน์ @MVMall และอีกหนึ่งช่องทาง www.mvmall.tv.